สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ FC ครับ
บ FC ทุกท่านครับผม
มื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันช่วงบักย่างเช้าเลยเนาะพอมันคือได้ไปเด้อเลย
ครับเมื่อคืนนี่ไปเด้อ
โอ้ไปเด้อไปทำพิธีน้ำเพิ่น โอ้เว้าแล้วก็ ยึดใส่เกียร์หมาพุ่นละเมื่อคืนนี่ก็ได้เนาะเห็นว่าบุญมีบุญไว้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็สิมาเว้า ตามต่อของโตเลขเจ้าของไทย
แมนพระเขมรลึกลับ
พระเขมรลึกลับเมื่อนี้ก็ได้
ครับ
หลายท่านหลายคนก็กำลัง ตามอยู่กำลังจดจ่ออยู่กันต่อไปตามด้วยแอดเดอร์ตามด้วยแอดเดอร์คาเทียเพิ่นเว้าจังไดมีการเปลี่ยนแปลงจังไดฉะนั้นแล้วก็สิมอบหน้าที่ให้ทั้ง คนมีโชคเป็นผู้
ครับ
ได้สาธยายสู่ฟังวันต่อไปแต่ว่า เมื่อวานนี่เข้าไปหาเพิ่นบ่เพิ่นนัดหรือว่านัดมื้อเช้านี่หรือจังได หรือมื้อเช้านี่บ่ไปมา
นั่นเมื่อคืนนี่เด้
โอ้นัดเมื่อคืนนี่ได้ไปที่นี่
แมน20 นาฬิกาไอ้2 ทุ่มเพิ่นว่า2 ทุ่มเนาะ
สองทุ่ม 3 นาที
แมน2 ทุ่ม 3 นาที
ไปทันทีเลย
ไปทันทีปะแปด
โอ้โห โธ่ บ่ธรรมดาวันต่อไป
เอ้าเขาก็ต้องตรงต่อเวลาตัว
บ่มีเหลียดจักเม็ดเลย
บ่เลท
หน่อย2 ทุ่ม 3ผู้ขาเข้าแล้วกันว่างซะเนาะ
ครับ เข้าไปฮอดผู้บ่เกินหยังขึ้น
เกิดหยังล่ะฝนตก
ว้ายเขาวัดว่าได้แล้วเพิ่นล็อกประตูวัดเรียบร้อย
โอ้ เอิ้นว่าเปิดประตูตัวนี้เขาเอิ้นว่าอโลคยาปรมาลาภาตัวนี้แนวนี้
2 ทุ่ม 3 นาที เพิ่นปิดประตูวัดเรียบร้อยเอาเนาะแนวเพิ่นอยู่ผู้เดียว
โอ้เพิ่นอยู่ผู้เดียวจำพรรษาอยู่รูปเดียว
ครับ ครับ
เพิ่นต่อไป
เขาโดยปกติ ประมาณ6 โมง 6 โมงแลงนี่เพิ่นก็สิปิดประตูวัดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิทำกิจเอียงของเพิ่นเนาะ ครับเฮานี่เฮาไป2 ทุ่มเพิ่นก็ปิดประตูแล้วเอ้ามันยังก็ปิดประตูกระตันกันเนาะบาดนี้เนาะนัดกัน2 ทุ่ม 3 นาทีเฮาอุตส่าห์ไปตรงเวลาเด้
อืม
ว้าว ผมก็โอ้จังไดเนาะบาดนี้คันสิเอิ้นกับกุฏิคืออยู่ไกลแท้เฮ็ดจังไดสิได้ยินซะเด้
ไอ้บ้านตื่นเบิดซะเนาะติ
เออ
เฮ็ดจังได๋ฮิ
โอ้ยก็ใส่วีซ่าบ้านแล้ว
ปีนปะหัวเลย
ปีนหัว
ว่าเพิ่นมีซ่าม่านปีนหัวว่ามันเข้าวัดพุทธเนี่ยโอ้ยเข้าวัดพุทธเนี่ยได้ปีนออกแล้วนั่น
อันนั้นได้ปีนออก
ได้ปีนออก
อันนี้ได้ปีนเข้าเลย กันแล้วล่ะก็เข้าไปกับไปพ่อเพิ่นอยู่หรอก คำทัก
ได้
เข้าไปฮอด เพิ่นก็
คำแรกคุณว่าไง
มาหยัง
โอ้มาหยัง
มาหยังว่าซั่นเอ้า นัดกันไว้แล้วแหมซั่นดอกนัดยามได้ว่าซั่น
อืม
เอาก็2 ทุ่ม 3 นาทีนั่นเด้ว่านี่ โอ้ยเนาะโอ้ฉลาดแต่ว่า
คือปึกหนาสาโหดแต่เพิ่นสิวางสิล่ะ
บอก
คือปึกหนาสาโหดแต่ว่า
เอาเป็นอย่างน้อบาดนีว่าคิดอยู่ เอา อาจารย์นั่นดอกนัดกันไว้ สองทุ่มสามนาทีที่สั่น อาจารย์
อืม
ผมก็สิมานั่นตัวนัดกันไว้เป็นจังได ปัญหาที่ให้ไป ก็ เราบอกว่า สองทุ่มสามนาทีเห็นบ่เดี๋ยวมาเขาก็ไปตรง
เขาถือใจซื่อมันเหรอ
ถือใจซื่อ
อืม
เนาะเข้าไป
แล้ววางไหนนี่
โอ้ยสะดอกก็ว่าผมก็อยากได้ตัวมันชัดๆแหมว่าซั่นนะ
อืม
กับปัญหามันก็บ่ชัดเนาะ
ครับปัญหามันบ่ชัดคือว่า
ก็ ผมเข้าใจอยู่ดอกว่าปัญหาน่ะว่าซั่นดอก
เดี๋ยวคันสิเว้าเรื่องปัญหานี่ได้สิ
ฮะ
มี FC เพิ่นโทรมา เพิ่นบอกว่าแอป
ครับ
อย่าลืมตีนะมาตรงนะมาตรงเนี่ยอย่าลืมหนึ่งนะ เพราะว่าตรงนี่คือเป็นหนึ่งเท่านั้น
อื
เพิ่นว่าซั่นเด้
ม
เพิ่นเว้า
ขีดๆน่ะติ
เพิ่นโทรมาเพิ่นเว้าไทยนะมันตรงนี่คือเป็นหนึ่งเท่านั้นนะแอด
ครับ ครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แล้วทีนี้ เพิ่นว่าจังไดอีกล่ะ เพิ่นบอกว่านอกเหนือ จากคำว่าตรงเนี่ยเป็นแนวอื่นบ่ได้คำว่าตรงก็คือขีดเดียวนี่ล่ะเที่ยงนี่เนาะ
ครับ ครับ อืม
นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าระวังเลขหนึ่งมาเด้อว่าซั่น
แต่ว่า FC ผมคอมเมนต์มาว่า
FC โทรมาบอก
สองทุ่ม คือ8ว่าซั่น
เนี่ยโอ้880นี่บ่
8
สองทุ่มนี่มัน8หรือเปล่ามัน8 นาฬิกาเปล่ามันไม่8นี่มัน20
มันสิเป็นถึง20ก็ได้เป็น8ก็ได้ไหมถ้าเป็นสากลมันสิเป็น 8
บอก แล้วแต่ละเฮาแต่แล้วแต่เฮาตั้ง24คือตั้ง 12
แม่นแม่นแม่นครับ
กันสมมติว่าเฮาตั้งไว้เป็น12เนี่ยมันก็จะเป็น8ทันที
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งเป็น24เนี่ยมันจะเป็น20ทันที
แม่น
แม่นบ่
แม่นถูกต้อง
ฉะนั้นแหละก็ต้องมองในสองแง่
ครับนี่ล่ะคือว่ามันยังบ่ชัดเจนแม่นบ่
เอ้า แม่น
คือถ้าเขาจะตีเนี่ยเขาจะตีได้อยู่ดอกแต่ว่ามันสิมีหลายโต แม่นบ่ล่ะว่าหลายตัวแล้วมันก็สิ
นั่นล่ะ ไปฮอดอาจารย์บอกเลขเลยบัด
บ่ทันบอกเรา
เนี่ย
บ่ทันได้บอกเลขเลยเราก็นั่นแหละก็ถามว่ามาหยังแล้วก็บอกว่าเออ ผมก็เข้าใจอยู่ดอกครับว่าปัญหาแต่ว่าผมก็อยากได้ที่มันชัดๆแน่เพราะว่าตามที่คอมเมนต์มาต่างคนก็ต่างความคิดแม่นบ่ล่ะต่างคนต่างความคิดตีกันออกมา
ครับ อืม
มีทั้ง8มีทั้ง เอียงล่ะมีทั้ง20แม่นบ่
อืม
มีฮอดหนึ่ง
นี่ฮอดหนึ่งเห็นว่าที่เว้า
มีฮอดหนึ่งตรงๆมีฮอดหนึ่งก็เลยว่าโอ้ย เขียนมึงดูว่าซั่นลองมึงดู20ไอ้ เอาแม่น สองทุ่มสามนาทีนะ
อืม
มันจากนาฬิกา จากนาฬิกา
อืม
สองทุ่มสามนาทีผมก็เลยว่า20 นาฬิกาแล้วครับว่าซั่นดอกเขียนว่ามีเลขจักโต 20.03ผมเลยวางอยู่
อืม
มันก็4โตแล้วครับอาจารย์2003 4โต
อืม
มีอะไรจักโตนะ
อืม
4โตครับว่าซั่น
อืม
เอา เบิ่งไม่รู้มีจักตัว อ๋อ มีจักตัว
จักแล้วเหลือสี่ตัวตัว
20.03มีเลขตัว
สองคู่
สองคู่มันบ่
นั่น
ความหมายของเพิ่นคือ2003มันมีเลข4ตัวก็จริงอยู่นะ
สามตัวเป็นสี่ตัวเอ เฉลยต่อไว้ข่อยก็งงคือกัน
เดี๋ยวผม
อะไรล่ะน่ะ
โทรศัพท์ครับ
โอ้
โอ้ย
ขออนุญาตรับโทรศัพท์จากบาทก่อนจักหน่อย
เดี๋ยวเวลาพอท่านรับก็ได้
บัดนี้
โทรตามไปดำหน้าแล้ว
ค่อยเข้าใจว่างสิเนาะ
ครับ
อันนี้บ่เอาห้าแล้วเอาเว้าอีหลี
ครับ
ค่อยเข้าใจว่างสิ ก็คือเลขศูนย์มันเบิ่นสองอันเนี่ยเพิ่นนับอันเดียว
แมน แมน
แม่นบ่
แมนครับ
คือที่จริงอ่ะ2003เนี่ยคือ เลขที่มีค่าเดียวกันคือค่าศูนย์เนี่ย มันมีอยู่สองอันแต่ซ้ำเป็นเลขตัวเดียว
มันมีสองอัน ก็ซ้ำเป็นเลขตัวเดียว
เนาะ
เพราะฉะนั้น
ก็คือ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น203
แมนมันสิมีเลขอยู่3ตัวคือ203
แล้วเพิ่นเว้าว่าบางอย่าลืมจับ คู่กันเด้อ20กับ03จังซี่นะ เพิ่นบอกบ่เพิ่นเว้าว่าไงบ่
บ่เพิ่นบ่ว่าจังซั่นเพิ่นบอกว่า เลข3ตัวนี่
อืม
กะ2เลข2เลข0เลข3มันบ่
อืมอืม
มันสิมาจังไดก็บ่ฮู้ล่ะ
แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งจังซี่อยู่ที่ตำแหน่งไหนบ่รู้แต่ว่าที่มานี่คือมาสามตัวนี้เพิ่นว่าจั่งซั่น
ก็แม่น ครับ แม่นพร้อม โอ้ยจังไดก็
เพิ่นนั่นบ่เพิ่นบอกว่า
ฮะ
น่าสิเป็นบนเป็นล่างจังไดเพิ่นให้อันนั้นมาบ่ เพิ่นเว้าอีหยังที่เป็น ซิกเป็นเซเว่นมาบ่
ตอนแรกที่เพิ่นให้หาเก่ามาเนาะ เพิ่นบอกว่าตัวนั้นน่าจะเป็นลาง
อืม เอ้า ปานนั้นบ่
แม่นน่าจะเด้ครับ
น่าจะเป็นล่างเพิ่นว่า
ครับน่าจะ
ฉะนั้นสามตัวนี้นะที่เป็นบนตัวนี้
แม่น
อ้าวเพราะฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจพ่อพี่น้องอย่าลืมว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้การหมุนเนาะ
ครับ
การหมุนมันบ่
ถูก
มันอาจตัวเทิงอาจจะมาเป็นล่างล่างที่มาเป็นเทิงเพราะฉะนั้นแหละ สามตัวนี่ให้จับไปแน่เพิ่นวางซั่นบ่เพิ่นได้ว่า
ครับ กับประมาณนั้นครับ
เพิ่นเว้าคร่าวๆไว้จังซั่นบ่
เพิ่นเมาเตือนสติไว้ว่า
อืม
อย่างแรกเลย
อืม
ก็คือจังเว้าสู่ฟังไปคือ มันเป็นแค่ความฝัน
อืม
เนาะ เป็นแค่ความฝัน ก็อย่าเชื่อคักหลาย
ครับ
มีโอกาสมา ได้ หรืออาจจะบ่มาก็ได้
อืม
ถูกได้เพิ่นเว้าจังซี่
เพิ่นเว้าจังซี่ถือ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าฟ้าวไปหาซื้อเอาเด้อคือ เอาไงเพิ่นก็บ่ได้แนะนำด้านนี้ดอกเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่า
ครับ
ให้แนะนำให้เล่นหวยเล่นเบอร์อหย่างดอกเพิ่นจะเว้าได้สวยงามมากเนาะ
ครับ เพิ่นก็ครับเพิ่นก็สิพยายามบอกเตือนสตินั่นล่ะ
อืม
อย่าง งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
อืม อืม
92มันก็มาลาง
อืม
นะครับ61ก็มาลาง
เอ้าเลขเพิ่นโดยส่วนมากตัดลางตีลางบ่
แต่ว่า05มาบน
อ้า
ครับแต่
ว
สำคัญคือตอนที่ว่า05นี่ เพิ่นบอกว่าน่าจะมาบนเด้
อืม
น่าจะนี่น่าจะบ่ได้ว่ามาบนแน่นอน
เพิ่นว่าน่าจะมาบน
น่าจะมาบนก็มาบนอีหลีอ่ะ
มาบนอีหลีเอ๊ะเนาะ
มานี่รอบนี้ว่า59น่าจะมาล่าง
รอบนี้59น่าจะมาทาง
ครับ ก็น่าจะคือเก่า
อืม
สิมาหรือสิมา บนหรือมาล่างเฮาบ่ฮู้
อืม
หรือสิบ่มาเฮาก็บ่ฮู้คือกัน แม่นบ่
อ๋อฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้สติสัมปชัญญะดีๆเนาะ
ครับ แม่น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 
ฟังเฮาเว้าเนี่ย เพิ่นเว้าจังไดเฮาก็มาเว้าจังซั่นต่อปากกันไปแต่ว่าพ่อพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิเอาไปแล้วก็เอาไป
ครับ
ทื่นโลดบ่แม่นก็ต้องเอามาวิเคราะห์ใช้วิจารณญาณดีๆในการรับชม
ครับ
ชอบกระจัดขัดกระพาน
ครับ
คลิปนี้ที่ มันจะเศร้าโพดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เลย สมองก็เจอได้จักสิเว้าอีหยังนี่เนี่ยเป็นจังไดเอาโลด เป็นหลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ก็ได้เนาะทั้งคิดน้ำเลขมื้อคืนนี่ก็ปานนั้นนี่เดี๋ยวนี้
แจ้งว่า
ทั้งคิดน้ำเลขมื้อคืนเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เนี่ยเฮาสิเว้าสู่ฟังว่าเฮาไปเอาเลขมื้อคืนนี่เป็นจังไดเนาะ
อืม ครับ
เนาะ
ครับ
จังนั้นคลิปนี้ก็สรุปให้ FC ฟังซะ
ครับ
ว่าตัวเลขเป็นใดคนสุดท้าย
ตัวเลขที่น่าจะมาล่างหาเก่าครับส่วนเลข3ตัวที่เพิ่นให้มานั่น203เนี่ย
อืม
ครับน่าจะมาบน
อืม
นะครับ
เพิ่นเผยชัดเจน
แล้ว ครับก็น่าจะมาบน
อืม
เนาะน่าจะนะน่าจะ
จังนั้นคลิปนี้ก็สรุปให้ FC ฟังซะ
ครับ
ว่าตัวเลขเป็นใดคนสุดท้าย
ตัวเลขที่น่าจะมาล่างหาเก่าครับส่วนเลข3ตัวที่เพิ่นให้มานั่น203เนี่ย
อืม
ครับน่าจะมาบน
อืม
นะครับ
เพิ่นเผยชัดเจน
แล้ว ครับก็น่าจะมาบน
อืม
เนาะน่าจะนะน่าจะ
อืม
นะครับ แล้วก็ สิมาตำแหน่งใดเนี่ย
อืม
ก็
ครับ
บ่ได้ บ่ฮู้
อืม
บอกบ่ได้ชัดเจน
โอ
ค้รับ
ครับผม
คือยัง งวด147มันบ่
ครับ
มันออกยังล่ะ
อืม
417
ครับ
เนาะและที่สำคัญ เป็นแค่ความฝันนะ
อืม
ครับ
อ๋อ
203 302 320
อืม
023 ครับเป็นไปได้ทุกอย่าง
ครับ ครับผม
เนาะนี่ก็คือแนวทางตัวเลขที่เฮาล่อนะครับที่จริงได้ปัญหามาเฮากับพ่อสิตีกันได้แล้วล่ะนะ
ครับ ครับ
FC นี่คอมเมนต์มานี่ ตรงตามนี่หมดเลย
ครับผม
ส่วนใหญ่ๆเลยเด้ส่วนใหญ่ๆ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจังไดคันมีความคืบหน้าจังไดก็ค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆเฮาก็สิมีเบาะแสให้พ่อพี่น้องจังซี่เรื่อยๆ
ครับ ครับผม
โอ้เอิ้นเบาะแสเลยเนาะหมู่เฮาเนาะ
<laughs>
เฮาก็สิมีความเคลื่อนไหวซะเนาะให้พ่อพี่น้องจังซี่เรื่อยๆให้ติดตามไปเรื่อยถ้ายังมีการเปลี่ยนแปลงคันหลุดแม้กระทั่งคลิปเดียวนี่ให้ว่า
ครับ แต่ ผ่า
คัน เกิดไปเปลี่ยนแปลงอยู่คลิปที่เฮาบ่ได้เบิ่งนี่ช่วยเลยเด้บัดแม่นบ่ล่ะฉะนั้นแล้วก็ให้ติดตามกันไว้เมื่อเฮาได้สาระอีหยังเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางของพระเขมรลึกลับเนี่ยเฮาก็สิฟ้าวเอาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังเนาะ
แมน เนาะ ครับ ครับแมน
ฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สิจบไว้ส่ำนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวก็ฝากไว้ซ้ำนี่
จังใดก็อย่าลืม ติดตามคลิปหน้าคลิปต่อไปล่ะเดี๋ยวสินั่งเว้าสู่ฟังว่าเป็นจังไดสำหรับตัวเลขเจ้าของตัวเลข
ครับ
405เข้า